每年的三月十五，消费者权益要保护，假冒伪劣商品要抵制，合法权益不能被侵犯。
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ราชาสูบนอนขวัญใจสองที แหมสติกเกอร์หมดนะฮะ ถ้าสติกเกอร์ไม่หมดจะแปะ <laughs> ยังสั่งทำอยู่นะฮะ คันนี้ตั้งชื่อให้ว่านมชมพูนะครับ นางพญาหัวใจอัลฟานะครับ รถคันนี้เป็นรถที่ถูกสร้างขึ้นมาโดยเขาเรียกว่าไม่ได้ทำมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเนาะนะครับ ก็คือตามงบประมาณของเจ้าของ แกอยากได้สีชมพูนะครับ ก็ทำได้ในในระดับหนึ่งนะครับ ถือว่าก็ไม่ได้สวยมากมาย แต่ว่าเครื่องยนต์เนี่ยนะฮะ ในช่วงของเสื้อเสื้อสูบ แล้วก็ระบบไฟจะเป็นของ อ่า Yamaha Made Alpha รับรองแรงนะครับ ท่อทำการบิ้วมาหมดแล้วนะครับ ล้อก็จะเป็นล้อ ดี ไอ ดี เก่าเก็บนะฮะ สีทองอ่อนนะครับ เป็นรถหนึ่งใน Yamaha นางพญา คำว่านางพญาก็คือจะเป็นตัวท่อตรงนะครับ ท่อตรงในที่นี้ก็คือก็จะมีบังโซ่นะครับ แต่เพียงแค่ว่าชุดเสื้อสูบเนี่ยจะเป็นของ Made Alpha นะครับ อย่างเช่นเคยครับ รถทุกคันของผมเนี่ยนะฮะ ต้องใช้งานได้นะครับ เน้นย้ำเรื่องของการใช้งานนะฮะ เบาะก็เป็นเบาะแท้นะครับของ Yamaha เรามาดูระบบไฟนะครับ ระบบไฟก็จะติดทุกจุดเหมือนเดิมนะครับ ตามสไตล์ของผม ไฟท้าย ซ้ายขวานะครับ นะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องยนต์กันดีกว่าฮะ ฟิตมาใหม่แน่นๆ เดินนิ่งๆฮะ ท่อได้ทำการ modify มาแล้วเบื้องต้นเนี่ยนะฮะ ก็เสียงก็จะแหลมๆทุ้มๆหน่อย อาจจะไม่ใส่ปิ๊งแต่ก็ถือว่าดีมากนะครับ เดี๋ยวเรามาทดลองขับกันนะฮะ รถคันนี้จะแอบซิ่งนะฮะ ก็เลยยังไม่ต้องใส่ตะกร้านะครับ ก็คือนางพญาแอบซิ่งนิดนึงนะฮะมันแรงอยู่แล้วครับ เพราะว่าเสื้อสูบเป็นของเมดอัลฟาขับดีมากนะครับ ระบบเบรกพวกชุดข้างล่างจะใส่ของเบลนะครับ เป็นเอ่อเบลอาร์นะครับ มันก็จะรวบรวมหน่อย ราคารถคันนี้ไม่แพงครับ ก็เลยเอ่อเก็บงานเท่าได้ที่เก็บนะครับ โอเคครับ
的责任，消费者要学会自我保护，我们要提高自我保护意识，不要轻易相信虚假宣传。购买商品要仔细查看，维护自己的合法权益。下一页。